ในวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ ณ ริมแม่น้ำเนรัญชรา เรื่องราวของโปรดชฎิล สามพี่น้อง อุรุเวลกัสสปะ นทีกัสสปะ คยากัสสปะ ได้เริ่มต้นขึ้น พี่ชายคนโตผู้บำเพ็ญพรตบูชาไฟอย่างเคร่งครัด ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เมื่อพระองค์ทรงเสด็จไปปราบพญานาคในถ้ำลึกลับ ก่อนจะกลับมาแสดงธรรมอันลึกซึ้งให้กับพี่น้องและบริวาร 1,000 รูป การสั่งสอนอันเต็มไปด้วยความเมตตานั้นทำให้พี่น้องทั้งสามและศิษย์ยอมละทิ้งทิฏฐิเดิม เปลี่ยนใจมาเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความเชื่อมั่นนี้ไม่เพียงแต่กระตุ้นจิตใจของพวกเขา แต่ยังส่งผลต่อพระเจ้าพิมพิสารและชาวเมืองมคธ ให้เกิดความเลื่อมใสและเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการเผยแผ่ศาสนาที่สำคัญ แต่ยังสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับการสอนธรรมะในอนาคต โดยทำให้พระพุทธเจ้ามีกำลัง ในการนำพาความรู้และความสงบ สู่สังคมที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง